ล่าสุดตลกชื่อดังอย่างคุณจตุรงค์ค่ะคุณผู้ชมเขาถูกต่อว่าต่อขานว่าเป็นตลกไร้สาระ
โอ้โห
คุณจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าคุณเป็นตลกนะแล้วคุณถูกด่าว่าเป็นตลกไร้สาระสืบเนื่องมาจากค่ะคุณผู้ชมคุณจตุรงค์เนี่ยได้โพสต์คลิป6 รุม 1ทำได้อย่างไง หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็กลายเป็นดราม่าเพราะเขาบอกแบบนี้คุณจตุรงค์บอกว่าเขาต้องการทำคอนเทนต์ขำๆเท่านั้นเองเป็นตลกก็ต้องทำตัวให้ตลกเป็นเรื่องธรรมดามากๆส่วนตัวเนี่ยนะจะรู้สึกอย่างไรกับคำด่าส่วนตัวจะรู้สึกอย่างไรกับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการทำคอนเทนต์6 รุม 1ของคุณจตุรงค์เนี่ยมันแปลกไป มาฟังจากปากคุณจตุรงค์กันค่ะ
ตลกเนี่ยเวลามันโพสต์อะไรไปมันก็จะถ้าเกิดสมมุติว่าให้ลุงไปโพสต์อะไรที่พูดธรรมดาหรือว่าไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับตลกเลยเงี้ยมันก็จะไม่มีคนดูไงคือเราปล่อยตัวเองไม่ได้ไงต้องดูแลเดี๋ยวจบจากนี้ก็ต้องไปออกกำลังกายอีกคือไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็น แย่ไปอ่ะมันเกี่ยวกับงานด้วยนะมันเกี่ยวกับงานด้วยนะถ้าสภาพลุงไม่ดีก็ไม่มีใครเขาจ้างนะ คือมันเป็นตอนนี้เป็นกระแสเลยนะแล้วก็ขึ้นทวิตเตอร์ด้วยนะหอแต๋วแตกอ่ะคือขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ ในตัวอย่างนะกับของจริงนะ ของจริงมันจะมีเยอะกว่านี้อีกคราวนี้มันไม่มีเวลาที่จะไปตัดใส่ตัวอย่าง เขานั้นเองอ่ะตัวอย่างมันน้อยมากบางคนบอกตลกตลกมึงก็มีแค่ตัวอย่างไม่เลยรับรองว่าไม่เลยงานนี้คุณจะได้ดูทั้งเรื่องแบบเต็มๆคือไปคุยไปนั่งดูกับพจน์แล้ว ทั้งเรื่องเลยเจ๊แต๋วมีทั้งเรื่องคือคนอื่นได้พัก คือเจ๊แต๋วทางรู้จักเวลาเล่นแล้วถูกใจเขาเนี่ยเขา จะคิดไปเรื่อยแหละเจ๊มาฉากนี้เจ๊ไปเจอคนนี้เจ๊ไปนี่เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่กูเล่นทั้งเรื่องอ่ะที่มีเจ๊แต๋วทั้งเรื่องเดี๋ยวเขาไปดูจะรู้เลยว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ
คุณผู้ชมประเด็นมี2ประเด็นนะประเด็นแรกเรื่องของคุณจตุรงค์เนี่ยมีการโพสต์คลิป6 รุม 1นะคะหลังจากนั้นคุณจตุรงค์ก็บอกว่าโอ้เขาเป็นตลกเขาก็ต้องทำคอนเทนต์อะไรมันตลกตลกอย่างนี้แหละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตกงาน
ค่ะ อืม
มันคือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าตลกเนี่ยถ้าทำตัวไม่ตลกเนี่ยมันก็จะไม่ตลกนะคุณผู้ชมซึ่งต้องขำและตลกอยู่เป็นประจำและสม่ำเสมอ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งเร็วๆนี้ภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะจักรวาลหอแต๋วแตกนั่นคือหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่จะเข้าแล้วค่ะหอแต๋วแตกเขาเรียกว่าเป็นภาคที่8ละคุณ
โอ้ยต้องไปติดตามกันนะ
ภาคที่ 8วันที่2ธันวาคมนี้นะคุณผู้ชมทุกโรงภาพยนตร์ซึ่งคุณจตุรงค์เนี่ยเขาอัปเดตนิดนึงเขาบอกว่าคุณพจน์อานนท์เนี่ยเวลาถ่ายทำเนี่ยนะแล้วก็เสนอไอเดียกันไป เล่นแล้วอ่ะคุณพจน์อานนท์ซื้อไอเดียก็เล่นกันยาว แล้วมันจะตลกมันจะสนุก
อื
ถึงต้องบอกว่าภาคนี้มีการรวมตัวค่ะคุณผู้ชมของดารานักแสดงมากฝีมือมากมาย
ม
รวมไปถึงเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์คนดังอีกมากมาย ต้องตีตั๋วกันไปดูนะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเล็กซี่
เล่นด้วยเหรอ
จะไปตีตั๋วดู จะไปตีตั๋วดู
อ๋อยนึกว่าเล่นด้วย
จะไปดูเจ๊แต๋
อ๋อ
ว
เจ๊แต๋ว
ก็จะไปดูเจ๊แต๋วกับอาเพนเค้ก
อ่า อาแพนเค้กยังอยู
สองคง่อ่ะ
นะคะก็คืออาจตุรงค์กับคุณโกติ
ใช่แต่มีคนบอกว่าเล็กซี่เหมือนเจ๊แต๋ว
นะคะ เอ้า
เล็กซี่เหมือนเจ๊แต๋วมากเลย เดี๋ยววันหลังจะแต่งเป็นตัวเป็นเจ๊แต๋ว
เออก็แต่งตัวเป็นเจ๊แต๋วไปดูสิคะ
ใช่ว่าจะแต่งตัวเป็นเจ๊แต๋วไปดูเหมือนวันนั้น แต่งตัวเป็นเจ๊แต๋วไปสวนไปร้านอาหารของพี่ลง
เออดีเผื่อจะได้ส่วนลดอ่ะแม่แบบเป็น
ไปร้านอาหารลุงลง ใช่
FC เขาอ่ะ
แต่ลุงลงไม่อยู่ไงวันนั้น ก็เลยเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยคือเจ้าของร้าน
เอ้า ได้กินฟรีไหม
คิดว่าจะเป็นลุงลง นะอันนี้เล็กซี่นะ
เออแต่ตอนนี้ผอมแล้วไม่ได้
เล็กซี่นะ ไม่ใช่ลุงลงนะฝากติดตามด้วยนะคุณผู้ชมฝากไปดูเจ๊แต๋วฝากไปดูอาแพนเค้กวันที่2 ธันวาคมนี้นะคะ
อเล็กซี่ ค่ะ เออได้
ทุกโรงภาพยนตร์
เสียงเหมือน
จักรวาลหอแต๋วแตก
เสียงได้
ได้ไหม
ได
เสียงห้น้าได้อ่ะภาคหน้านะภาคหน้าขออาพกอนงนะคะ ให้เล็กซี่ไปเล่นด้วยนะฮะรับบทเป็นลูกสาวเจ๊แต๋วก็ได้นะฮะ
เออได้นะ
ได้
ต้องมีนะ
เนาะสักภาคหนึ่งเนาะ
เออเพราะมันไม่น่าจะจบลงง่ายๆอ่ะเรื่องหอแต๋วแตกอ่ะ
มีอีกเขาคิดต่อแล้วเขาคิดต่อแล้วหอแต๋วแตกวานอนอะไรของเขาอะ
เนาะมันต้องมีอืม อ่า
มีเยอะเลย
นะ